พี่น้องมื้อนี้ผู้ข้าสิมาเว้าข่าวกระแสดราม่าน้องต้นข้าวสุปรียา แต่ว่าดราม่าบ่ได้เกิดจากน้องต้นข้าวดิมันเกิดจาก เอฟ ซี พี่น้องเอ๋ยเออน้องต้นข้าวนี่ดังมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์หกสิบแปดสมัยเป็นลูกทุ่งทางภาคกลางกว่าเป็นการสร้างกระแสทางลูกทุ่งภาคกลางไปปิดวิกย่ำใดโอ้ยสังกะสีแตกสังกะสียาคนไปเบิ่งหลายหลายพี่น้องเอ๋ยกำลังดังน้องต้นข้าวสุปรียา เอฟ ซี กันเลยหลายบัดนี้เนี่ยโอ้ย เอฟ ซี หลายบัดนี้กันมี เอฟ ซี ปสดปนมาจังสิล่ะ เอฟ ซี หลายหลายกะหลายคนหลายปากหลายดากหลายหูขี่มีความเบาต่างกันจนว่าเกิดกระแสดราม่าที่เกิดจากตัว เอฟ ซี นะไม่ได้เกิดจากตัวน้องพี่น้องเอ๋ยเนื่องจากว่าเพจดังเพจงานประจำปีทั่วไทยแล้วสิโพสต์งานต่างๆแล้วก็โพสต์งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ทั้งจังหวัดสุพรรณซึ่งเป็นงานใหญ่จัดสุปีพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าโอ้ว่าตั้งแต่วันที่สิบแปดมกราคมหกเก้าถึงหนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าเออสิบแปดนี่จะนงมานี่สิบเก้าแสกซุ่มแพ้ยี่สิบปางทิพย์ยี่สิบเอ็ดแอนอดียี่สิบสองเมฆอภิสิทธิ์ยี่สิบสามพี่เสดิร์ดยี่สิบสี่เฟิร์สพรสิตายี่สิบห้ามินตายี่สิบหกมารีวนายี่สิบเจ็ดตากะแตนยี่สิบแปดเด็กรัชเมศยี่สิบเก้าเป่าวดีพรพิมลยี่สามสิบแอลกอฮอล์สามสิบเอ็ดปู่พงศิษฐ์แต่มันมีปัญหาวันที่ยี่สิบเก้าเปาวลีพรพิมลเนี่ยมันก็มีคนมาเม่นว่าเปลี่ยนเปาวลีเป็นต้นข้าวได้ปะเปลี่ยนเปาวลีเป็นต้นข้าวได้ปะว่าซั่นว่านั่นน่ะเออเอาคือว่าจังสี่บัดนี้เพจประจำปีก็เลยออกมางานประจำปีก็เลยออกมาโพสต์แล้วก็เขียนว่าทางเพจรู้ว่า เอฟ ซี ชอบน้องนะครับแต่แสดงออกอย่างพอดีเถอะครับอย่าพาดพิงถึงศิลปินท่านอื่นเคารพทีมแอคไนทีมกรรมการจัดงานที่วางคิวออกมาน้องมีงานตลอดอยู่แล้วที่ลงโพสต์ไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่าอีกรถทัวร์ไม่ต้องมานะครับดูเนื้อหาที่โพสต์เออเป็นหยังจังไปว่าจังสันเปลี่ยนปาวลีเป็นต้นข่าวได้ป่ะแล้วปาวลีซุ้มเจ้าเล่าสิคิดว่าจังใดเจ้าไปขอเปลี่ยนข้าเจ้าจังสันอีเมกูเอ๋ยบ่คิดถึงจิตถึงใจศิลปินผู้อื่นอยากเอาศิลปินเจ้าของเขาแล้วเอาศิลปินผู้อื่นออกเออปาวลีอันพรพิมล เอฟ ซี แล้วก็หลายที่ผู้ติดตามด้านหาเป็นศิลปินจากแกมมี่โกพอพี่น้องเอ๋ยเออปาวลีบ่ออกมาเว้าดอกแต่การทัศนะออกมาเว้าพี่น้องการกะยุแกมมี่คือกันแล้วก็เขียนว่าเซฟพี่สาวผมครับอยากฟังใครกรุณาจ้างเองครับอืมเป็นตัวแทนหมู่บ้านชี้แจงเลยคนอื่นยังเตะนักร้องคุณบ่ได้แล้วคุณว่าผมสิให้คุณมาเตะพี่ผมไม่ง่ายตีอืม คนอื่นยังเตะนักร้องเจ้าบ่ได้หวายผู้ใดไปเตะน้องต้นเข้าเด้อตอนนี้เด้อ เอฟ ซี เขาเจ้าด่ากลับโอ้ย <laughs> อย่างแหลกล้านคือกันล่ะเพราะว่า เอฟ ซี เขาเจ้าหลายพี่น้องเอ๋ย กานต์ทัศนะก็เลยออกมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านชี้แจงว่าที่ออกมาว่าออกมาเว้านี่บ่ได้ว่าให้น้องดิว่าให้ เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี หลายคนแล้วมาเว้าจังเสียมาว่าให้น้องจังเสียเออมาเว้าจังซี่เนี่ย อันมาเว้าจังซี่น่ะมีแต่สิเฮ็ดให้ศิลปินซุมเจ้า ข้าเจ้ามองศิลปินซุมเจ้าบ่ดีจะหาว่าผมหาแสงเด้อผมบ่ได้หาแสงหากินกับเด็กน้อยแสงผมกับพ่อมีอยู่แล้วแต่เป็นแสงที่ดีผมชื่นชมน้องว่าน้องเก่งน้องเสียงดีน้องมีความสามารถไม่มีคำไหนออกจากปากผมเลยที่ที่ไปด่าน้องสักคำผมด่า เอฟ ซี ที่ปสดประสาทเด็กที่ทำให้น้องอยู่วงการนี้ยากขึ้นเท่านั้นเองรักน้องจริงหยุดพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ทำให้ศิลปินคุณดูโดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นอืมอย่าสุไปเว้าจังซี่บางคนก็มาเมนบอกแล้วบอกว่าเหรียญมันมีสองด้านแต่ผมอยากกดเลยตอบว่าทำไมมันแสดงด้านที่ลบๆนี่ให้ดูบ่อยเสียเหลือเกินพวก เอฟ ซี ต้องไปคัดกรองนะเอา เอฟ ซี ประเภทนี้ออกไปแล้วก็ไปปรับปรุงใหม่ เอฟ ซี ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้บ่แม่นปสดแบบนี้ภาษาละว่าเราเปลี่ยนตัวแทนหมู่บ้านมีแต่คนเขามาซื่นส้มเล่าเพราะว่าหลายคนเขาบ่อยากเว้าเพราะแต่เว้าไปแล้วมันก็เจอ เอฟ ซี ปสดของน้องล่ะมาต่อว่าความนั้นความนี้เออเราก็เลยเปลี่ยนตัวแทนหมู่บ้านโอ๊ยเป็นข่าวโด่งดังพี่น้องเอ๋ยเออเรื่องกระแสจากดราม่าจาก เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ปสดไปหาว่าบอกให้เขาถอดศิลปินผู้อื่นออกเราศิลปินเจ้าของเขามาได้บ่จังเสียโอ้ยมันก็ดูบ่ดีบ่เหมาะสมปานใดเนาะเออแล้วศิลปินผู้ถอดออกเขาสิรู้สึกจังใดเนาะเออความจริงงานน้องน่ะมีหลายอาญะพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าน้องกำลังมาแรงในช่วงนี้เป็นคนที่ปลุกกระแสลูกทุ่งทางภาคกลางคนที่ไม่ดูลูกทุ่งมานานนี่โอ้ยไปซื่นส้มน้องไปเบิ่งน้องจนนะสังกะสีแตกสังกะสีหยะตอนนี้พี่น้องเอ๋ยต้องยอมรับว่าน้องมาแรงจริงๆอืมนั่นละเอาข้าวทั้งลูกทุ่งภาคกลางมาเว้าในจักหน่อยเสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ